ไม่คือคือจะให้คือจะให้ลิดซับให้พี่
ฮะ เอาเหรอฮะผมไม่ดีมั้งคุณนะฮะ ลินี่ก็เหงื่อออกของลิศนะฮะ
อ๋อ อ่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พูดคุยกันสักเล็กน้อยกับคุณฤทธิ์กันก่อนละกันนะคะ
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะมาถึงขอนแก่นบ้านเรา
เออไม่ได้มาถึงครับอยู่ที่นี่เลยครับตอนนี้นะครับพูดเลยว่าเป็นเป็นที่ปักหลักเลยตอนนี้
โอ้โห
นะครับเพราะว่าช่วงนี้ต้องต้อง standby อยู่ที่นี่เพราะว่าสอบค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เรียนค่อนข้างหนักครับตอนนี้ใช่ครับ
อืม ใช่แล้วอย่างที่บอกไปนะคะเอาละค่ะแล้วเดี๋ยวตอนนี้นะคะเดี๋ยวถามไปก่อนเลยค่ะให้คุณฤทธิ์นะคะพูดถึงผลงานในตอนนี้บ้างว่า มีผลงานอะไรบ้างแล้วก็หรือว่ามีอะไรบ้างที่กำลังจะคลอดออกมาตอนนี้
ครับ ผลงานเหรอฮะมีเวลาให้พูดสักสามวันไหมฮะ นะฮะ ครับพูดสามวิก็ก็เสร็จแล้วฮะนะครับก็ผลงานตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ
ค่ะ
ว่างเปล่าครับนะฮะก็ กำลังเรียนนะฮะ กำลังตั้งใจศึกษาอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับชั้นปีที่สามนะครับวันนี้เรียนเรียนเนื้อหาจบเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับกำลังจะจบปีสามแล้วนะครับเหลือแต่สอบนะฮะ ก็แล้วก็ส่วนผลงานก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับช่วงปิดเทอมประมาณเดือนมีนาคมนะครับมีปิดเทอมให้ตั้งสามอาทิตย์นะฮะก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะมีอะไรให้ชมเดี๋ยวมาแจ้งกันอีกทีนึงครับ
โอ้ใช่แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราถามกันต่อเลยนะคะว่าวันนี้วันคริสต์มาสทั้งทีเดี๋ยวเราให้คุณฤทธิ์เนี่ยอวยพรให้กับนี่เลยแฟนคลับที่อยู่หน้าขอนแก่นตอนนี้ด้วย
ฮะ ครับ ฮะ ครับก็วันคริสต์มาสนะครับจริงๆวันนี้ก็มันก็ไม่ใช่วันของไทยเท่าไหร่เนาะนะครับแต่ก็เขาก็เป็นเทศกาลรื่นเริงเทศกาลที่ทุกคนมีความสุขกันก็อยากให้ทุกคน มีความสุขนะครับมีความสุขสนุกสนานนะครับทำอะไรก็ขอให้ดีไปหมดทำอะไรก็ขอให้สนุกสนานไปหมดมีแต่สิ่งดีๆไม่ต้องมีเรื่องเครียดเข้ามาในชีวิตนะครับขอให้ทุกคนได้ยิ้มแบบนี้ตลอดทั้งปีเลยนะครับแล้วก็เรื่องแบบไม่ดีไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไปกับปีนี้นะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่กับสิ่งดีๆนะครับกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับสาธุ
อ๋อ
ครับ
เอาละค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราให้คุณฤทธิ์พักผ่อนค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณฤทธิ์มากๆเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกันนะ
โอ้โห เป็นไงกันบ้างล่ะนะคะเอาละค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะต้องให้คุณฤทธิ์เดชนาของเราได้พักผ่อนกันก่อนนะคะแต่ว่ากิจกรรมของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งค่ะเราก็จะได้เจอเจอกับการแสดงนะคะจากคริสตจักรจีนนะคะของขอนแก่นนั่นเองค่ะเดี๋ยวเขานะคะจะมาขับ